สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกนะครับผมได้ทำคลิปนะครับที่เป็นซีรีส์นะพูดถึง15ค่านิยมยุคนี้นะครับที่เป็นสัญญาณเสื่อม สัญญาณเสื่อมอะไรครับสัญญาณเสื่อมนะของสติปัญญานะจากจิตใจของผู้คนในยุคนี้นะครับผมก็ได้นะไล่เลียงให้ฟังจริงๆแล้วไม่ได้ลำดับหรอกครับว่าที่ขึ้นมาเป็น15ค่านิยมนี้1 2 3 4 5เนี่ยนะมันต้องเรียงตามลำดับนะครับเพียงแต่ว่าให้ตัวเลขไว้เพื่อให้เห็นภาพนะครับว่ามันมี15เรื่องราวนะจริงๆแล้วมันโยงใยสัมพันธ์กันบูรณาการสัมพันธ์กันเอง หนึ่งก็คือเรื่องของการอวดโชว์ของต้องมีนะหลายคนเนี่ยเชื่อว่าสิ่งต่างๆต้องมีซึ่งเขาไม่ได้ผิดนะครับเช่นบ้านที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะ โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนต่างๆ นะครับ gadget นะเครื่องประดับแต่งกายนะก็เป็นของที่ต้องมีจริงๆเวลาไว้นอกทำการงานแต่มันมีมากเกินไปเพราะเน้นความหรูหราฟุ่มเฟือยไว้อวดโชว์ไว้ใช้ถ่ายรูปนะเซลฟี่กันนะในสื่อโซเชียล นะการไป กินเที่ยวเล่นนะมากเกินควรสิ่งที่ตามมาก็คือหนี้สินสิ่งที่ตามมาก็คือบริหารจัดการชีวิตไม่ได้นะฮะซึ่งสะท้อนออกมานะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดจากอะไรครับมันเกิดมาจากการที่หวังผลมากกว่าเหตุซึ่งเป็นค่านิยมที่ไม่ดีแทนที่เราจะเอาไปพัฒนาความรู้ความสามารถนะครับนะทำงานสร้างรายได้ แล้วไม่ใช้เกินกำลังนะกลับกลายเป็นว่าเรามุ่งหวังนะครับผลคือเราต้องการของอวดโชว์ของต้องมีนะแต่เหตุคือเราจะพัฒนาการศึกษาก็ไม่ใช่นะเราก็เลยใช้วิธีการทุจริตการโกงการหลอกลวงการล่อลวงทั้งหลาย นะใช้ทางที่ทุจริตนะเพื่อให้ได้รายได้นั้นมา เพื่อไปซื้อของที่ต้องมีมาอวดโชว์กันนะครับอาจจะมีการหลอกลวงต่างๆ และสุดท้ายพอเป็นหนี้เป็นสินนะบางทีก็เป็นที่มาของการที่ เขาเรียกว่าถูกหลอกง่ายเชื่อง่ายหลอกง่ายนะทั้งไสยศาสตร์วิทยาศาสตร์ ต่างๆการลงทุนต่างๆนะหลายคนก็ไปพึ่งสำนักทรงนะพึ่งไสยศาสตร์นะครับพึ่งการขอเลขขอเบอร์อะไรต่างๆนะครับนะก็แม้แต่การลงทุนก็ถูกพวกมิจฉาชีพหลอกเอา นะเพราะว่าต้องการ มีเงินมาใช้จ่ายหนี้นะที่ตัวเองไปซื้อของต้องมีหรือต้องการมีเงินมาเพื่อไปซื้อของต้องมีแล้วสุดท้ายก็เป็นหนี้นะเพราะว่าใช้ค่านิยมที่เรียกว่าขยันใช้ก่อนแล้วจ่ายทีหลัง พูดง่ายคือไม่มีเงินแต่ต้องซื้อของที่ต้องมีนะก็ไปผ่อนไว้กันนะแล้วพอจ่ายไม่ได้ก็เป็นหนี้เสียก็แสดงออกมานะครับในบัญชีของประเทศชาติมากมาย นะแล้วก็ถ้าเวลามันเกิดมีเสียงของมโนธรรมเกิดขึ้นมาในจิตใจนะบอกว่าอย่างนี้ไม่ควรทำนะควรจะอยู่ในเส้นทางศีลธรรมในเส้นทางสุจริตความดีงามนะบางคนก็เชื่อว่าศีลธรรมเอาไว้หลอกคนโง่ นะเพราะตัวเองฉลาดไงฮะตัวเองถึงไม่เชื่อ นะผมเคยบอกแล้วว่านะคนที่คิดว่าตัวเองฉลาดมีความหลงตัวเองเนี่ย แล้วคิดว่าศีลธรรมเอาไว้หลอกคนโง่นะเรื่องของการไม่เบียดเบียนเรื่องของการไม่ทุจริตไม่โกงการไม่หลอกลวงไม่ล่อลวง นะครับนี่คือเอาไว้หลอกนะคนโง่นั่นเองนี่คืออำนาจของกิเลสนะครับนะเวลาสติปัญญาอ่อนแอลงนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเขาเรียกว่าอคติ นะอคติที่มาจากพื้นฐานความหลง ความหลงนะในความอยากได้อยากมีอยากเป็นนะทรัพย์สินเงินทองนะความร่ำรวย จึงยอมทำผิดศีลธรรมนะจึงคิดว่าตัวเองฉลาดนะครับ อคติที่เกิดมาจากความกลัว นะความกลัวที่บางทีอาจจะถูก ดูถูกนะถูกทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะครับ เหมือนกับ ไม่ประสบความสำเร็จอะนะเหมือนความกลัวต่างๆนะความที่อคติเรื่องอคติ4อคติเพราะว่าความรักนะความโลภนะความกลัว อคติเพราะความโกรธนะบางทีนี่ถูกสังคมดูถูกมากๆเงี้ยก็จะเกิดเป็นความโกรธนะความเกลียดชังขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นความหลง ความหลงนี่ยุคสมัยนี้ก็น่ากลัวเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับคนที่เชื่อว่าศีลธรรมเนี่ยไม่มีบาปบุญไม่มี สวรรค์นรกไม่มีนะศาสนาสอนเนี่ยไม่มีอยู่จริง บุญบาปไม่มีหรอกนะถ้าเราฉลาดเหนือกว่าคนที่สร้างกฎนี้ออกมาเรื่องศีลห้าอะไรเนี่ยนะ เราฉลาดสุดเราก็ข้ามพ้นบุญบาปมาจากความนึกคิดของเขามันเกิดจากความหลงโดยเฉพาะในโลกวิทยาศาสตร์ซึ่งมันสามารถทำอะไรต่างๆได้มากมายนะความเจริญทางวิทยาศาสตร์ทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ทางเทคโนโลยี คนจึงเชื่อว่าทั้งหมดทั้งปวงมันเกิดชาติเดียวตายชาติเดียวจบ ทั้งหมดอยู่ที่สมองนั่นเอง นะมันความหลงอย่างเงี้ยนะครับ นะที่บอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีคำตอบอยู่ในวิทยาศาสตร์ละมันวิทยาศาสตร์นี้เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง นะใครจะมาพูดถึงเรื่องศาสนาพูดถึงพุทธศาสนาเนี่ยเขาไม่เชื่อนะเขาคิดว่านั่นเอาไว้หลอกคนโง่ นะเพราะว่าเกิดจากอคติ นะอคติจากความหลงนั่นเองที่ผมเล่าให้ฟังนะครับหลงรักหลงโลภนะ หลงกลัวนะหลงโกรธแล้วก็หลงในตัวเองคือความไม่รู้ นะก็คิดว่าตัวเองรู้หมดละตัวเองฉลาดละ จริงๆหารู้ไหมว่านะถูกกิเลสหลอกเต็มๆนะครับคือกิเลสกับธรรมะได้เป็นคู่ปฏิปักษ์กันถ้ากิเลสนะเติบโตขึ้นนะครับธรรมะนี่ก็ห่อเหี่ยว ถ้าธรรมะนี่เติบโตขึ้นกิเลสก็ห่อเหี่ยวนั่นเองนะครับฟังวินาก่อนแล้วค่อยเชื่อเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ